เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนะครับที่เราจะ เอาเจ้าตัวโมเดลนะครับไปใส่แสงนะครับ อันนี้เป็นโมเดลบ้านที่วาดง่ายๆเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับว่าครูจะเอาไปใส่แสงได้อย่างไร นะครับ ครูจะทำให้ เจ้าตัวโมเดลที่เราวาดเนี่ยครับ มันน่าสนใจก็คือเราจะใส่แสงนะครับใส่แสงใส่ เอฟเฟกต์ เงาต่างๆให้มันดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวครูเติมต้นไม้มาก่อนแล้วกันนะครับวิธีการเติมต้นไม้เลยเนาะถ้านักเรียนทำใน ออนไลน์นะครับนักเรียนต้องการจะเพิ่มอะไรนะสามารถดาวน์โหลด ในส่วนของ ทรี ดี Warehouse ตรงนี้ได้เลย นะครับถ้าทำออนไลน์เนาะมันก็จะง่ายนะครับเราไม่ต้องไปทำการ Import เข้ามานะครับแค่ เราเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนาะ H นะครับ อ่ะลองดูครูจะเอาต้นไม้มาใส่เนาะ วิธีการนะครับอ่ะไม่ยาก ก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการ import เข้ามานะครับ ปุ๊บเราก็จะได้ต้นไม้ตรงนี้ สเกลมัน นะครับ สเกลแล้วก็ move มานะครับอ่ะวางมานี้ อ่า ทำให้บ้านเราดูมีอะไรนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวครูไปหา ต้นไม้ประดับแล้วกันนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะตอนนี้แล้วกัน ทำการ import เข้ามานะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้มันใหญ่เนาะมันใหญ่ไปนะนี่ก็กด S นะครับ scale scale ก็คือทำให้มัน เล็กหรือใหญ่แล้วก็กด M move นะครับอ่ะไว้ตรงนี้แล้วกัน copy เลยดีกว่า Ctrl C Ctrl V อ่าทีนี้สังเกตเนาะเวลาที่เราดาวน์โหลดโมเดลมาครับเครื่องมันก็จะกระตุกนิดๆนะครับกระตุกนิดๆไม่เป็นไรเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรียนวาดเครื่องสเปคต่ำๆมันก็จะมีผล ในเรื่องของความเร็วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันถ้าเครื่องใครเร็วนะเนี่ยก็สามารถที่จะ โหลดมาได้ลองโหลดโหลดดิ อ่า ตัวนี้คลิกไปที่ import นะครับ อืม Scale แล้วก็ move มา วิธีการ move นี่ก็ให้มัน พยายามจับตรงมุมครับเวลาที่เรา move เนาะ ทีนี้รถกับบ้านให้มันสมส่วนกันนิดหนึ่งเนาะไม่ใช่ว่า รถเล็กเป็นโมเดลเลย นะครับก็ลองดูแล้วกัน นะครับพยายามทำให้มัน สเกลมันสมดุล กับ Object ที่เราวาด นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะว่าครัวประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังจากนั้น นักเรียนก็ไปดาวน์โหลดนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในเครื่องก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ Export ได้นะครับตรงนี้ครับก็จะมีคำสั่ง Export ตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ครับถ้าเป็น เวอร์ชันที่อยู่ใน เครื่องคอมเนาะนักเรียนก็จะ Export แล้วก็เลือกเป็น JPEG นะครับแต่ถ้าเป็นที่อยู่ในออนไลน์นะครับเลือกตรงนี้ครับเลือกเป็นดาวน์โหลด แล้วเราเลือกเป็น พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี ก็คือไฟล์รูปภาพนะครับ ตรงนี้ครับ Pick Preview เรียกสามารถเลือกมุมมองได้ว่าจะให้เอามุมมองไหน เนาะ เลือกแบบนี้แต่ถ้า ไม่พอใจเราหมุนเองได้ครับนี่เราเลือก ซูม นะครับอ่ะครูบอกว่าอยากได้มุมมองประมาณนี้แล้วกัน นะครับหลังจากนั้นครูจะไป Export คลิกที่ Export ด้านล่างนะ นะครับก็รอสักครู่ นะครับเราก็จะได้ไฟล์เมื่อกี้มันนี่ครับครูก็จะได้ไฟล์ Export ออกมา อ่าประมาณนี้ทีนี้ตัวนี้จะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับทีนี้เราจะเอาไฟล์เนี่ยครับไปเข้าเว็บ เพื่อให้ เอ ไอ นะครับช่วย สร้างแสง ให้เรานะครับทีนี้เข้ามาใน Google ก่อนแล้วกัน เว็บสำหรับเว็บที่เราจะใช้นะครับมันชื่อว่า Night Night Tower อ่าตัวนี้เลย นั่นเองก็คลิกเข้ามาครับ หน้าตาเว็บประมาณนี้นะครับก็มีโมเดลให้เราดู นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างครับมันจะมีคำว่า นี่เลยเอา partner นะครับเราใช้ ตัวนี้ที่เป็น เอ ไอ มันชื่อว่าอะไรนะ สัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะครับตัว P เนาะคลิกเข้าไป เขาก็จะพามาที่ Prompt เอ ไอ นะครับ ให้เราทำการ start create for free ตรงนี้เลย แล้วก็ดำเนินการด้วย Google นะครับเราใช้ เป็น Gmail นะครับไม่สามารถใช้ที่เป็น Gmail ของโรงเรียนได้เนาะ ใช้ Gmail แล้วกัน อ่า นี่เราอินเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ ไอ ที่สามารถ render ได้นะ ใช้ SketchUp Render ได้ สร้าง Image ได้นะครับ เอช ดี นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งทำอะไร Image to Video ได้ นะครับ เขียนบทความได้นะครับ อ่ะ เริ่มดูตัวอย่างแล้วกันเนาะ โอ้ อันนี้ก็ใช้ เอ ไอ ในการเจนรูปขึ้นมานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำเนาะ สิ่งที่เราจะทำกัน เราก็จะไปที่ SketchUp Render นะครับ อันนี้มันจะเป็นไฟล์ที่เคยทำไว้นะครับที่เคยที่เคย เจนไว้ ทีนี้ให้นักเรียนไป ทำการ ถ้ายังไม่เคยทำมันก็จะไม่มีไฟล์พวกนี้นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนเลือกไปที่ Choose Image นะแล้วก็ไปที่ Upload นะครับ แล้ว ไฟล์ครูอยู่ไหน ไฟล์ครูอยู่ที่ Download เนาะ แล้วก็ home dot png ไฟล์นี้แล้วก็โหลดครับ รอรอสักครู่เนาะ มันก็จะได้ไฟล์มานี้ ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะเลือก option อะไรได้นะครับ Writing เลือกว่าจะให้เป็นสไตล์แบบไหนนะครับครูขอไม่เลือกแล้วกันนะครับครูกด generate นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่เว็บเขา gen ให้เรานะครับ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างที่ครูเคย gen ไว้เนาะ รอสักแป๊บหนึ่งเขาจะ gen ไว้ให้เราทั้งหมดสามรูปนะครับ มีคิวด้วย แสดงว่าตอนนี้มี in the queue มีคนเข้ามา gen เมื่อกี้มันขึ้นคำว่าคิว ทีนี้ก็รอนะครับ รอ อ่า ถ้าเสร็จแล้วก็ลองพรีวิวดูนะครับ เขาจะได้ประมาณนี้เนาะ แต่ตรงนี้ครับนักเรียนสามารถที่จะไป สร้างเป็น option ขึ้นมาได้นะว่า ต้องการให้มันมีไฟไหมมีอะไรไหมใช่ไหมอันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับทีนี้ เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้นี่ Premium Download Preview Preview Download แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ไหมก็ทำให้ ชิ้นงานเราดูน่าสนใจยิ่งขึ้นแต่ว่าตรงนี้มันจะหมุนไม่ได้นะนะครับมันก็คือได้แค่มุมมองเดียวนะครับเป็น landscape อ๋อโอเคไหม ดูดีขึ้นเนาะโอเคครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ